สวัสดีครับ เทนฟักฟิตวันนี้มากับดิกกี้ครับผม นี่กับไม้สวยๆไม้นี้ครับ เดี๋ยวลองตีดูกันนะครับข้างนาสวยๆเลย เดี๋ยวลองตีดูกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกับดิกกี้ครับผม ผักป่องเยอะครับ สวะเยอะครับ ริมๆน่าจะมีตัวครับลองดูครับ อยู่ครับ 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 โหดครับ สับเลยครับ ไม่สนใจครับ ไม่สนใจครับ สับครับ สับอย่างเดียว สับอย่างเดียว นะฮะ สำหรับดิกกี้วันนี้นะฮะ ดิกกี้วันนี้ นี่นะฮะ ตืดนะฮะ น้องช่อนนะครับ น้องช่อนสภาพหมายนะครับ นี่ครับ ข้างนาครับ เดี๋ยวเราทำการ ปล่อยน้องช่อน หลุดแล้วนะครับ หลุดเรียบร้อยอันนี้มาคนเดียวนะครับกับ นี่ครับบันทึกภาพน้องช่อนกับนิกกี้ไว้นะครับ <laughs> ครับผมอ้าว ช่อนลงน้ำไปลูก ลงน้ำไปครับลงไปเลย โอเค bye bye นะครับ กับดิกกี้ครับผมวันนี้ จากฟักฟิตคิวครับขอบคุณครับ